เช้ามานะคะป้าน้องก็ลงมาสวนมาดูว่ามีอะไรที่จะตัดแต่งหรือเอามา จัด ถ่ายรูปได้ค่ะ บางคนไม่เข้าใจนะคะ คิดว่า เอ่อเรื่องงานบ้านของผู้หญิงเนี่ย มันเป็นสิ่งธรรมดา ผู้ชายก็ไม่ค่อยสนใจ แต่ YouTube ที่ป้าน้องทำนะคะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับงานบ้านผู้หญิงอย่างเดียว มันทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ย เอ่อป้าน้องเรียนมาด้านนี้ก็เหมือนหมออาหารเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อย่างน้อยเช้ามาก็ ลงมาเดินยอดหญ้า เหยียบถอดรองเท้า ให้รองเท้าเนี่ย ให้เท้าเนี่ยโดนพื้นหญ้าเพื่อถ่ายทอดไฟฟ้าสถิตวิ่งลงดิน นะคะ แล้วก็รอจนถึงเก้าโมงกว่าหรือสิบโมงค่อยขึ้น เพื่อรับแสงแดดจากวิตามินดีนะคะ ฉะนั้นคนที่ ดู YouTube ป้าน้องนะคะ เอ่อ จะเห็นว่าบางทีคนสูงอายุเนี่ย เขาจะเป็นโรค กระดูกพรุนกระดูกผุ คอเลสเตอรอลสูง ไตรกลีเซอไรด์สูง ความดันสูงเนี่ย ถ้าเผื่อสนใจนะคะ ป้าน้องก็จะมีอาหารที่แนะนำให้กินค่ะ ป้าน้องเคยไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเคยสูง ชนิดว่า หมอหลายโรงพยาบาลเอาลงไม่ได้ค่ะ พอข้างหลังป้าน้องไปเจอ กินยายังไงมันก็จะ เจ็ดแปดร้อยพันกว่า นะคะ พอข้างหลังไปเจอหมอแบงค์ซึ่งเป็นหมอ แล้วก็หันมาเรียนทางด้านโภชนาการถึงได้รู้ว่า เอ่อ อาหารเนี่ยสมัยเนี้ยถ้าเผื่อเราใช้อาหารเนี่ยเป็นยาเนี่ยมันจะช่วยเราได้ดีกว่ายานะคะ หมอหมอแบงค์บอกว่าใช้อาหารเป็นยา เมื่อก่อนก็ให้แต่เอ่อกินข้าวน้อยๆ กินไข่ต้ม อกไก่เยอะๆ แต่ข้าวหลังเนี่ย พวกอกไก่นี่ก็ยังมีไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ก็หันมาใช้ถั่วห้าสี ป้าน้องก็เลยหันมาใช้ถั่วห้าสีค่ะ เอ่อไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลก็เริ่ม ลง แล้วก็มากินข้าวโอ๊ต เม็ดเจีย เม็ดแฟกพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ เอ่อ ไม่เหนื่อย แข็งแรงขึ้น แล้วก็ ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลเนี่ยก็ลดลงนะคะ บางครั้งป้าน้องเคย เบาหวานขึ้นเหมือนกัน แต่ป้าน้องก็รู้ตัวนะคะ ถ้าเผื่อป้าน้องไปกินของหวานๆหรือผลไม้หวานเยอะ <coughs> เกินไป หรือ <coughs> หรือข้าวหมากเนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้น ป้าน้องก็พยายามทดลองกับตัวเองนะคะ ไหนๆเราก็เป็นหมออาหารนั่นแหละค่ะ ก็ต้องลองกับตัวเอง เพราะ เอ่อ เราไม่มีอำนาจที่จะไป ไปใช้คน เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยมาทดลองได้ ป้าน้องก็จะลองกับตัวเองนะคะ ก็จะแข็งแรงดีค่ะ สุขภาพก็ดี เนี่ยเห็นไหมคะ ป้าน้องเก็บแม้แต่ผักผลไม้ที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะปลูกแล้วไม่ฉีดยาค่ะ อันนี้แก้วมังกรสีแดงนะคะ จะมีให้กินตลอด เด็กเข้ามาอยู่เขาไม่เข้าใจ เอ อาร์ ก็ตัดของป้าน้องทิ้งหมด แก้วมังกรเนี่ยปลูกมายี่สิบกว่าปี ตัดซะโกนหมดเลย นี่ใบไม้เผลอก็ไปตัดอีกละ